เช้าวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 รองผู้อำนวยการพิรุณพักษ์โพเงิน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียน Thayangwit Studio เข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียน ณ วัดท่าคอยอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา คณะครูนักเรียน ทุกท่าน ใครที่นับถือพุทธศาสนาก็จะมีพิธีกรรมอันนี้ เราเรียกว่า กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนา
พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสีห์ ล่วงกาลผ่านไป 2,000 กว่าปี โลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมา พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศาสตร์แก่เหล่าพระอรหันต์ 1,250 องค์ ผู้ทรงอภิญญา
ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา มารวมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ เวฬุวันยามบ่าย ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ทรงมุ่งดับทุกข์โศก
ดับทุกข์โศก
แด่ชาวโลกทั้งหลาย
เพื่อเป้าหมาย สู่พระนิพพาน
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรม